สวัสดีค่ะป้าลุง
แม่ ค่ะควาน้
สวัสดีค่ะ ค่ะเดี๋ยวก่อนลูกวันนี้น้องมีนกับแม่น้ำก็กินข้าวแต่เช้าด้วยจ้าเจ็ดโมงกว่ากับข้าวก็จะประมาณนี้จ้า มีไข่ต้มมีน้ำพริกมีผักแล้วก็มีต้มจืดทำเป็นน้ำซุป อ่ามากินข้าวกับแม่น้ำกับน้องมีนเลยเด้อ กับข้าวก็จะประมาณนี้นะคะ อืมนี่เลย กับข้าวแม่น้ำ อ่ะไหน กับข้าว มะเขือ ก็แตงกวา แล้วก็ได้น้ำพริกปลาทู ไข่ต้ม แล้วก็ต้มจืดเป็นซุป มาจ้ามากินน้ำกันเลยจ้า อ่ะน้องมีนเข้ามาค่ะเอ้าเข้ามากินข้าวสิลูก หืม ไหนลูกเอ้ากินข้าวกินข้าวแอะแอะทำไมล่ะ เห็นไหมเนี่ยเรียกป้าลุงกินอุ้ยป้าลุงดูน้ำพริก ตามเองดูดิ อืม อืม กินกับมะเขือ มะเขือ <laughs> ไข่ต้มไข่ต้ม <laughs> อ่ะกินเลย
ำอย่าให้มันตก
อืม ขอเช้าสองคน อ่าเมื่อวานพาเด็กๆไปหาหมอมาแล้ว กินเลยลูก ต้มจืดให้เด็กๆตอนเช้า คุณแม่กินข้าวเยอะนะคะเนี่ย คุณแม่อาบน้ำไม่กินข้าวหรอ ในรถเขาลงเลยเนี่ยสายสวดน้ำตาล ทำไมคุณหรือไปซื้อมะเขือให้ ไม่รู้อ่อนหรือเปล่า แม่น้ำไม่ได้หั่นเอาปากกัดเลย เดี๋ยววันอาทิตย์นี้พ่อไปซื้อผักไอ้นั่นให้ลวก อืม ทำมือเล็กนะ ไม่ค่อยแม่ ต้มไข่พอให้อ่ะไม่ต้องสุกมาก อืมเอาลูกอ่ะ คนเก่งอ่ะ อืมหาในป้าลงดูหน่อย อืม คุณแม่ขอกินไข่ต้มด้วยนะอันนึงนะ อืม
เขาก็เอาละ
ให้น้องกินด้วยไข่ต้ม
ลูกเอาเราได้ไหม
อืมให้น้องในท้องกินด้วย ไข่ต้ม แม่ไปเอามีดมาหั่นมะเขือ เอาต้มจืดไหมคะ ซดน้ำเอาหมู อ่ะพี่กระต่าย
หนูจะให้พี่จะจัด
อืม อืม ให้มากินแต่ต้มจืด อืม
อืม
ต่อไปแม่จะลดข้าวลงละแม่กินข้าวเยอะเกิน กินผักเยอะๆเอา เดี๋ยวน้ำตาลขึ้นลูก เพราะว่าท้องน้องนี่กินน้ำหวานเยอะ ท้องมันไม่กินเลยน้ำตาลไม่ขึ้น ของหวานไม่กินกินน้ำหวาน ต้มจืดหมูสับ ใส่ผักกาดขาว ชุดกระโดเลมอนถ้วยกระโดเลมอนโอ้ ใช่ไหมคะ แม่น้ำกินยาก่อนกินยาพร้อมข้าว บำรุงน้องก่อน เรากินยาแป๊บนึงเด้อจ้า
อืม แม่ แม่
ไม่ได้ค่ะ
เอาน้ำ
นี่เลยค่ะอ่ะกินน้ำก่อน
น้ำน้ำน้ำ
พี่ๆไปโรงเรียน กัดเลยเด้อ บอกป้าลุงกัดเลยเด้อมะเขือพอได้ถือมีดมาเดินบ่อยละ อืม อืมนั่ง
บ้าสิ
อืม อืม แซ่บบ่ แซ่บบ่
แม่
แซ่บอยู่ <laughs> เมื่อคืนนอนหลับไหมลูก พาไปพ่นยามาเชิงนอนหลับดี อืมอืม อืมวันไอคักเลยอ่ะ อืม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 
แม่จ่ายสตุงให้ป้าลง
อืมอืมไม่ได้ ต้องให้ตายสวัสดีป้าลุงก่อน
แล้วก็จะจะแบบแก
อ่ะ อ่าตายสวัสดีป้าลุงหน่อยตาย อืม
น้อง
อืม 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 ต้องซดน้ำสักหน่อยนะ ซดน้ำต้มจืดสักหน่อยนะ แม่ลูกจะได้โล่งคอเอาไหม เนาะ
อืม
งั้นเดี๋ยวซดน้ำต้มจืดสักหน่อย อืม อืมซดแม่ไม่ได้ทำอันนี้แต่แม่ใส่คานอนิดเดียว ใช่ไหมล่ะอืมซดอีก อืมซดน้ำต้มจืดแล้วก็กินข้าวกับไข่อืมจะโล่งคอลูก อืมทีนี้ก็เอาไข่กับข้าวตามแบบนี้เออโล่งคออ้าว นั่นแหละแบบนี้แหละลูกเหมือนพี่มากินหนูจะกินแต่ไข่ไหมล่ะ เหมือนซดน้ำก๋วยเตี๋ยว อ๋อไก่ออกแม่ซดน้ำต้มจืดก่อน อืมอ่ะ ตอนเช้าจะได้ป้อนบ้าง บางที่จะกินเองที่ในช่วงนี้ไม่ค่อยสบายป้อนแม่ให้แม่ป้อน เอาลูกอ่ะ อ่ะ อ้าว เอาปีหน้าก็ไปโรงเรียนแล้วคลอดน้องเสร็จ น้องมีนก็ไปโรงเรียน
คุณเราก็ฝุ่ง
ฮะ
เราก็ขับฝุ่ง
อืมไปกับป๊าป๊าเนี่ยแหละ
เราก็ขลัดกับมากับพ่อ
อืม ใครนั่งหน้า
เราก็นั่งหน้า
ใครนั่งหลัง
นั่งหน้า
ใครนั่งหลังลูก
ที่มาอ่ะ
<laughs> ง่ายเลย มาเป็นพี่ใช่ไหม
อืม แม่ดู
มาแล้วคนใหญ่แล้ว
แต่หาไปเจอว่าจะเจอว่าจะบอกไม่
อืม อืม อืมเก่งโล่ง
หนูหนู
อืม
หนูหนูน่าหนู หนูชวนน้ำหนูหนูน่าชวนชวนที่ตก
อืม
อืม อืม
ถามป้าลุงนี่กินข้าวแต่เช้าเหมือนน้องมีนกับแม่น้ำไหมเนี่ย อืมแม่น้ำกินแต่เช้าครับ ยิ่งท้องยิ่งกินแต่เช้าเลย มาค่ะมากินข้าวไม่เดินหรอกมาดู
อืม
น้องมีไม่กินผักเลยพี่มายกินผักนะ กินไหมคะ อืม
หนูไม่กิน
วันหลังกินแฟงไหมแม่ต้มจืดแฟงให้ กินไหมแฟงเหมือนที่อยู่กับน้ำซุปข้าวมันไก่อ่ะ กินไหม อืม วันหลังต้มจืดแฟงใส่ไก่ดีกว่าเนาะ เนาะไม่เหมือนข้าวมันไก่เลย มีแฟงอยู่เดี๋ยวแม่ทำให้กิน
ทำไมอ่ะ
ต้มจืดแฟงใส่ไก่เลย อื
ก็ตา
ม
ก็ตา
อืม อืมเก่งเก่ง เก่งมากๆเลยลูกสาวกินข้าว มะเขือเมื่อวานไม่งามเดี๋ยวพ่อไปซื้อ โอ้เสียงเครื่องบินด้วยลูกอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็ได้ซื้อมีดมากัดเจ็บแขวมาแล้วไปดูดิเสียงเครื่องบินไหม ไปดูดิลูก
ไม่ได้เสือก็เป็นอย่างรถ
อืม มาแล้วมามาคนท้ายป้าลุงดูจะได้ลาคลิปป้าลุงแล้วอืมมาคนท้ายป้าลุงดูก่อนนั่งลง อืมแซ่บหลายบอกป้าลุงนะ
อยากเอา
อืมไม่แข็งอ่ะแม่ให้อีกอ่ะอ้าว อืมอ้าว เอาพี่มาลาคลิปป้าลุงแล้ว ลาคลิปป้าลุงก่อนแล้ว ป้าลุงคะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ น้องมีนกับแม่น้ำกินข้าวเกือบจะหมดแล้วเหลือคลิปจะยาว อร่อยมากเลยผักน้ำพริกวันนี้บ๊ายบายบ๊ายบายแล้ว ค่ะพี่กันแล้วสวัสดีค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย